คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจค่ะ ล็อกมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยค่ะ โดยโซ่อันใหญ่ๆเนี่ยค่ะ อยู่ในป่าก็ล็อกได้ค่ะ กันหายค่ะ มาเลยค่ะ เข้าป่าค่ะ ลุยค่ะ มาเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ เห็ดค่ะ นี่ค่ะ เก็บเห็ดตามหมายค่ะ สิแบบ สิเดินแบบทั่วไปบ่ได้เด้ค่ะ เพราะว่าหน้านี่เป็นช่วงแรกของปีอะค่ะ มันจะออกแบบเป็นจุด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  แต่ว่าจุดนี้มันสิแบบ สิออกไวแหมค่ะ คนไทยบ้าน ชาแนล อันเขาสิเบิ่งว่ามอง มองใดที่มันเคยออกไวๆสิค่ะนี่สิเขาก็สิย้อนเอาสองแถวประมาณสองดอก ถึงเอาไว้เดี๋ยวก็สิตายเด้ค่ะ ร่อน ชุดต่อไปเขาก็สิมีเสื้ออยู่ไหมค่ะ มาเลยค่ะ เก็บละค่ะ เอาข้างนี้บ่ได้ใส่ถุงมือ ข้างจับกล้องใส่ถุงมือ ค่ะ ดอกใหญ่อยู่ค่ะมองเนี่ย เมื่อวานนี่ฝนตกนะคะ วานนี้หมู่โทรหาบอกว่าโลร้อยสามสิบ คนไทยบ้าน ชาแนลก็มันมัน มื้อใดบ่มีงานกับเข้าป่า นี่ค่ะ มันก็สิเหลือดอกน้อยอยู่เด้ค่ะ ก็ปิดมันไว้ เนาะค่ะเนาะ ผู้ไว้ทำความสะอาดค่ะ อันนี้เก็บไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บไปก่อนแล้วก็ทำความสะอาดอยู่บ้านนะคะ งามงาม มือโดน บ่อยากจะโดนมันเห็นบ่คะ ไว้ถ้ามันใหญ่ แต่ว่าสิใหญ่บ่ค่ะ อันฝนคือบ่มี บ่ใหญ่ก็แห้งมีสองอย่างล่ะค่ะ แต่ว่าส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอาไปเก็บกินได้เด้ค่ะ ผัดพริก ตำน้ำพริกไหมคะ ผัด อร่อย นะคะเนาะ ใกล้ๆทางนี้แหละค่ะ เขาเกิดซุปีค่ะมองเนี่ย ช่วงอันเป็นช่วงรอบที่สองเนาะค่ะ รอบที่สองของเขานะ จะดอกใหญ่กว่านี้แล้วก็สิหลาย กลุ่มนี้ถ้าแม่นบ่เก็บออกนะคะ ก็สิแห้งจังซี่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ก็พ่อขายอยู่ค่ะ ดอกเขาขึ้นมา แต่สิเหลือดอกหน่อยเห็นปะคะ จงเขาไว้ จงไว้ละถ้าบอ ตายก็แม่น กระดอกไงล่ะค่ะถ้าบ่ตาย ได้อยู่ค่ะ คนไทยบ้านย่างนี่บ่ระวังเด้ค่ะคนไทยบ้านชาแนลย่างบ่ระวัง มาเลยค่ะเจออีกจุดแล้วค่ะ จุดที่เคยเก็บทุกปีละค่ะคนไทยบ้านชาแนลสิบ่ย่างไปทั่วทีบไหมค่ะ เก็บเป็นจุดเพราะจุดอันที่ จุดใดเขาเคยออกไว้ยังเสียค่ะคนไทยบ้านชาแนลก็สิย่าง เป็นจุดเป็นจุดไปค่ะ เพราะว่าบางจุดอัน เขาไม่ทันได้ออกเด้ค่ะ อยู่ใต้เฟิร์นค่ะเมื่อวานนี่ฝนตกถ้ามันฝนบ่ตกเลย อันนั้น ก็สิบ่มีน้ำหนักดอกค่ะ อัน มันจะเป็นป่าตัดเนาะค่ะแล้วมันก็สิแห้งในจังหน่อย อัน แดดแดดถึงไหมคะ แต่ว่าเขามาเกิดป่าแบบนี้ล่ะค่ะแต่ว่าเผอิญว่าเกิดหลายกัน แห้งไว แล้วก็เฮ็ดให้อัน บ่มีน้ำหนักไหมคะ กสิพันธุ์เตี้ยๆดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยบางที่อันคนไทยบ้านชาแนลก็สิแค่เอาอยู่ค่ะเสียไปตำน้ำพริก ที่ห่มๆนี่กันบางเงาคนไทยบ้านชาแนลเด้ค่ะคนไทยบ้านชาแนลอัน อันใส่หมวก อันหนาขาวๆยังบ่ทันได้เซาขาวอยู่ค่ะฝนตกฝนตกบ่แห้ง เฟิร์นก็สิเปียกๆอยู่ ที่ว่าเฮ็ดหนาขาวๆนี่ค่ะ มันแห้งแห้งหลายน้ำหนักยังบ่ทันได้มีอยู่ค่ะ แต่ว่าหมองใดอัน ถึกน้ำฝนก็สิ ก็สิเหลือง เห็นปะจังดอกนี่เหลือง เหลืองก็เหลืองบ่เวิร์ดปานใดจังดอกนี่ เห็นปะคะ ยังขาวๆอยู่ เบาๆนึงเด้ค่ะ ปนกันไป เก็บกล่องไว้ค่ะ จะใส่ขู่ทีเดียว นี่ค่ะ นิดเดียว นั่นนั่น มันมีอยู่สมองเลยค่ะย่างตอนละบ้างเห็นบ่ค่ะ มีไต่เฟิร์น นะ มันเป็นจุดอัน เขาเกิดก้อนมูสุปีใช่ไหมคะ จุดหนึ่งก็สิเก็บได้ประมาณ สามรอบเนาะค่ะสามรอบสี่รอบรอบที่สี่ก็สิน้อยๆ แต่ว่าถึงขนาดรอบที่สามที่สี่เนี่ยคือว่า เห็ดดำอัน เฮิร์ดคันตะแลนไหมคะที่เป็นแพร่ๆนะคะ เขาก็สิเกิดแล้วจังซี่ไหมคะมันก็สิ ก็จะเก็บปนๆกันไปก็จะได้ขายสองอย่างไงสิค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ ช่วงนี้เป็นเห็ดอันนี้ออก ออกใหม่ๆราคาก็สิ โอเคแน่เห็นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ คนไทยบ้าน ชาแนลว่าสิเอานี่อันยังมีดอกน้อยๆสิบ่ค่ะเนี่ย อัน มีดน่ะตัดพวดเลยบ่ได้เด้ค่ะ หมู่ดอกน้อยๆเขาก็สิตายน้ำแม่ค่ะ ย่างนี่ย่างอ้อมวงเลยได้ค่ะ เข้าตรงกลางบ่ได้ นี่ค่ะ เห็นบ่ เขาเป็นอันเห็ดเฟิร์นอัน ขาเขาก็สิยาวสิค่ะ เห็ดปลาเฟิร์น แต่ว่าหมองอันก้อนอันเมื่อกี้จักหน่อยนี่ก็ได้บันที่แนวเก็บนะคะ มันบ่มีเฟิร์น มันเป็น หินเนาะเขามาเกิดจังสันแต่ว่า เนี่ยก็สิเอาไปนำ ไปตำน้ำพริก ดอกนี้เนี่ยก็สิไปขาย ก็พายางไปอีกจุดหนึ่งแล้วค่ะเนาะ หลายค่ะค่ะเห็ดนะคะ แต่ว่าเขาสีนี่แหละ ดอกประมาณนี้แหละค่ะ ดอกประมาณเนี่ยคือเขาซื้อขายได้ค่ะ แต่ว่า ก็คงเอาไปกินนะคะเนาะ มันนั่น มันบ่มีน้ำหนักไหมค่ะ มันบ่มีน้ำหนักฝนบ่ตก ฝนตกเป็นแบบเป็นจุดๆจังซี่ไหมคะ แม่นเบิดได้ค่ะในหมู่นี่ค่ะเนี่ยเนี่ยนี่น้อยนี่แน่เนี่ย แต่ว่ากะสีแบบ เบิ่งอันใดมันว่ามันใหญ่พอ พอแสบเนาะค่ะเนาะ จังสิเอา กะสิพยายามแบบว่า บ่ต่อยมันปานใดไหมคะถ้าต่อยมันมัน มันก็สิตายไปเลยสิแม่มัน นี่สิค่ะ บ่ มันจุ่มจุ่มอยู่เนี่ยค่ะ แม่นเบิดค่ะ แต่ฝนดันบ่ตก กำลังเสียบด้วยค่ะแบบนี้ ค่ะ ดอกกำลังงามกำลังกิน นะคะมีห้อยพ้นเก็บอยู่ด้วยค่ะ อืม มาค่ะ แม่นหมดเลย เนี่ย ถ้าถือฝนเนี่ยค่ะ เหลืองไปหมดเลยได้ค่ะ อืมคนที่บ้านแค่แนวขาแถวๆนี่มันเอาเข่าบ่ได้ไหมค่ะ นี่ตั้งแต่เห็ดน้อย จงไว้เขาใหญ่ นะคะ แต่ว่า มันเก็บได้เบิดล่ะค่ะเก็บไปกินนะคะแต่ว่าเขาจงไว้มันใหญ่ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เห็นปะคะ แม่นเบิด ห้อยตีนคนก็มีค่ะ นี่ก็เดือดดอกใหญ่แน่สิค่ะเห็นปะ ถ้าฝนตกก็สิโอเค เห็นปะคะ ว่าถือคนก็คือบ่เหลืองไหมค่ะ เต็มอยู่ ขาย่องหมองใดก็บ่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวคนทำบ้านเก็บเห็ด ชาแนลเก็บเห็ดแล้วก็เด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม ช่องคนไทยบ้านเนี่ยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ